ทองย่อๆก็แล้วกันเนาะ ก็ วัดหลวงพ่อทองที่เริ่มแรกก็ได้รับ มีหลวงพ่อมหาแปงท่านไป ไปเรียนนะนะที่กรุงเทพ พอดีหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านก็ส่งข่าวมา ส่งข่าวมาบอก ชาวบ้านด่าน ก็บ้านใกล้ชิดติดกันอีกสองบ้านบ้านเปาะกับบ้าน บ้านธาตุน้อย นี่นี่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังนะ แล้วก็ได้ทราบ ได้รับข่าวแล้วก็โทรเลขแต่ก่อนมันก็จะถึง บ้านก็ประมาณ หลายอาทิตย์เป็นอาทิตย์นะครึ่ง อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยโทรเลขมาก็ลงลงไป ได้ทราบข่าวว่ามีมีพระพุทธรูปอยู่ที่วัดขอมอำเภอจระแมแถวพระโขนงกรุงเทพ นี่นี่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าอย่างนั้น ก็ลงไปไปพอไปถึงวัด ก็เห็นพระเยอะ เต็ม บริเวณวัดเลยเยอะแยะเลย บางบางองค์ก็อยู่วัดนั้นอยู่ใกล้แม่น้ำ บางองค์ก็อยู่ตาม โคนตมก็มีอยู่มีมีหลังสงครามโลกเนี่ยพระพระพุทธรูปเยอะเขามาเขามากองไว้ก็ว่าได้ หลังสงครามโลกครั้งที่สองเขาจะเอาคิดว่าจะกลับ <laughs> เอาจะเอากลับนะนะกลับประเทศ นี่คนเล่าคนแก่พูดมาอย่างนั้น ก็เลย ไปหาเจ้าวาดอ่ะพูดย่อมาไปหาเจ้าวาดแล้วก็ไปบูชา ไปบูชาพระพุทธรูป ก็มีทางบ้านด่านก็มี มีลงไปประมาณสามสี่ห้าคนนั่นแหละ เฉลี่ยปัจจัยกันค่า รถค่าน้ำมันค่ารถไฟเดี๋ยวก่อนนะ ก็ไปถึงวัดก็ไปหาเจ้าหลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็ว่าให้ไปบูชากับท่านท่านก็บอกว่าให้ไปคัดเอา ไปเรียกเอานะไปเรียกเอา คัดเอา อ่าชาวบ้านปอท่านก็ คัดเอาพุทธรูป แป๊บเดียวครับก็เสร็จแล้วพอ บ้านอะไรบ้านธาตุนี่ก็คัดเอาแป๊บเดียวก็เสร็จก็ก็ได้ส่วนบ้านด่านอีก มีหลวงพ่อทำพิมพ์ท่านท่านท่านเป็นหมอธรรม ท่านก็ส่องธรรมครูคายธรรมของท่าน ท่านก็แต่งคายธรรมมันขึ้นท่านก็อธิษฐานจิต บอกว่าพระพุทธรูปองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์ ขอขอให้ไปจับองค์ท่านนี่ ให้ถูกต้องตามอธิษฐาน ที่ที่หลวงพ่อใหญ่ทำพิมพ์ท่านอธิษฐาน ท่านก็คัด เลือกหาอยู่ตั้งนานเนี่ยเป็นชั่วโมงก็ว่าได้นะ ไม่ถูก ไม่ถูกตามคำอธิษฐาน พอดีไปเห็นหลวงพ่อทอง ท่านก็ไป ไปจับองค์ท่านก็ถูกต้องตามฐานท่านเลยเอา คัดเอาหลวงพ่อทอง แต่ก่อนเนี่ยเขาเขาเรียกพระอีแต๋วนะมาใหม่ๆแต่หลังมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นหลวงพ่อทอง นี่คือคือประวัติในในในตอนที่ไป พอได้คัดเสร็จแล้วก็ไปบอกลาเจ้าวาดแล้วก็เอาเรือข้ามฟาก ใส่เรือข้ามฟากแล้วก็มาขึ้นสามล้อแล้วก็มาหัวลำโพง แล้วก็มารถไฟถึงศรีสะเกษเรานี่นี่คือย่อนะส่วนไม่ไม่รายละเอียดยังบางเยอะแยะแล้วก็ พอมาถึงบ้านก็แห้งแล้ง มาทำบุญตักบาตรพอมาไว้ที่สิมเก่าเนี่ย ก็แห้งแล้งอยู่สามปี ก็ว่าไปโทษแต่ก่อนเขาเรียกพระอีแต๋วนะ อ่อนซ้อยคล้ายผู้หญิงกันนะรูปทรงเขาว่าอย่างนั้น เขาเรียกพระอีแต๋วเป็นเพราะพระอีแต๋วถึงแห้งแล้งเขาว่า ก็แล้งอยู่สามปีเขาก็มาชมกัน ก็จะไปถ่วงน้ำ <laughs> จะไปพอเป็นพ่อพระไปโทษพระนะก็เดี๋ยวก่อนความเชื่อของคนก่อน พอดีภายในเจ็ดวันนี้จะไปถ่วงน้ำก็เลยโดนโดนโจรกรรม ขโมยไปครั้งแรก ก็ไปไม่ได้ก็ได้คืนมาครั้งที่สองก็ ไปไม่ได้ครั้งที่สองนี่มาเปลี่ยน มาเขามาตรวจดูว่าเป็นทองสำริด ก็เปลี่ยนชื่อเป็นหลวงพ่อทอง สรุปแล้วประวัติหลวงพ่อทองก็ ขโมยสองครั้งก็ได้คืน แต่รายละเอียดก็มีมากอยู่แค่นี้นะโยมนะ รายละเอียดมีมีเยอะกว่านี้ <laughs> ตัวนี้ส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง ยังมีเกี่ยวกับได้มาแล้วไปไว้ศาลากลางศรีสะเกษอีกหนึ่งปีด้วยนะก็มี พอตามมาได้ท่านก็ยังไม่ให้มา แล้วก็ให้ชาวบ้านไปดูก็ว่าใช่ องค์องค์นี้ก็ ทางจังหวัดก็ไม่ให้มาเพราะว่าให้มาทำกรงก่อน ก็เลยได้ใส่กรงเนี่ย <laughs> ที่ประวัตินะ มาใส่กรง กรงอยู่ด้านบน กุฏินะ นั่นแหละคือประวัติก็อีกในด้านอีกส่วนหนึ่งก็ในด้านขอพร ส่วนใหญ่คนส่วนมากก็มาขอพรกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อก็สำเร็จ ส่วนใหญ่นะ แล้วแหละเราจะขอ ทำมาค้าขายอะไร ส่วนมากเนี่ยเราก็สำเร็จ หรือว่าจะไปสอบ อะไรเข้ารับราชการต่างๆก็สำเร็จอย่างนั้น หลายๆกี่ปะทะนะเยอะแยะนะส่วนที่ที่ที่เห็นสำเร็จกันนะ นี่นี่คือส่วนส่วน ในด้านขอพร นะ แล้วก็มีอีกเยอะแยะ <laughs>